นี่บอกปลาแดก โอ้ย ลงคลิปเลยนะ
ลงคลิปเลย ลงคลิปเลย กับข้าว อันนี้น้ำยาขนมจีนนะคะ ของหวานนะคะ กล้วยบวชชี ครับพี่น้องจ้า เยอะแยะมากมายค่ะ ของหวาน ขนมหวาน ขนมหวานนะจ๊ะ อันนี้แกงปลาดุกใส่หน่อไม้ดองนะคะ พี่น้องจ้า
กินได้หรือว่าเป็นหยัง
อันนี้ก็
ไม่ได้ใส่พริกกินได้
ลูกตาล ลูกตาล เชื่อมลูกตาลนะคะ พี่น้องจ้า
ของแม่ก็มี
อันนี้แกงเห็ด แกงเห็ดนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็แกงไก่ใส่ฟัก ลาบหมูนะคะ โอ้ย ลาบหมูน่ากิน น่ากิน